โดยสรุปค่ะ ในส่วนของ part ที่เป็น completion completion เนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นการเติมคำในช่องว่างนะคะ โดยคำนี้ complete นะคะก็คือการทำให้สมบูรณ์นะคะทุกคนอ่า complete นะคะก็คือทำให้สมบูรณ์นะคะ อันเนี้ยเขาสามารถที่จะออกเป็นแบบที่อ่ะโอเคเรามีเรามีคำเรามีประโยคมานะคะ แล้วเติมคำในช่องว่างอ่านะคะ จุดแรกนะคะจุดแรกคือมีประโยคมาแล้วเติมคำในช่องว่าง ซึ่งการเติมคำในช่องว่างนั้นน่ะเราอาศัยความรู้เรื่องอะไรบ้าง สามารถที่จะอาศัยความรู้ในเรื่องของไวยากรณ์ก็ได้ หรือจะอาศัยความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ถามเราว่าอะไรนะคะ และนอกจากนั้นนอกจากการเติมเป็นประโยค เราสามารถที่จะเติมเป็นระดับแบบนี้ก็คือเป็นระดับแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะนะคะอ่ะและในจุดที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือเหมือนเดิมค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของไวยากรณ์ก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของคำศัพท์ก็ได้ และสิ่งที่เราต้องมีก็คือ เราต้องมีความเข้าใจในเนื้อเรื่องนะคะ เนื่องจากว่าเราจะเติมเรื่อง เราก็ต้องเข้าใจเรื่องว่าเฮ้ยเรื่องมันมีพัฒนาการของมันไปในแนวไหนอ่านี่คือจุดใหญ่ใจความเลย ดังนั้นลองมาดูคำถามในข้อที่หนึ่งกันนะคะว่าเฮ้ยอันเนี้ยเขาต้องการจะ test เราในเรื่องของอะไร อย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่เราจะทำโจทย์เนี่ยเราไปดูตัวเลือกกันก่อนเลยดีกว่าอ่า คืออ่านนิดนึง แล้วจะรู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของมีมีขายของอะ่ะ เออ เมื่อกี้เห็นไหมเออ มีคำว่าเซลล์มาแล้ว ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแบบ เดี๋ยวต้องมีซื้อขายอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จเนี่ย พอเราดูในข้อที่หนึ่ง เราจะเห็นว่า เฮ้ย เขาเล่นกับเรื่องของอะไร ตระกูลเนี้ยมันเป็นเรื่องของคำศัพท์ที่เป็นตัวเชื่อม และมันแปลว่า นอกจากนี้ เห็นไหมพอเรามอง เนี่ยมันเป็นอารมณ์ของคำว่า นอกจากนี้ คราวนี้เราไปดูค่ะ โจทย์ของเรานะคะอ่ะแล้วก็พยายามเล็งตรงที่เขาถามนะคะอ่าตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า เนี่ยมันจะมีเขาจะมีอะไร เขาจะมี discounts นะคะ นอกเหนือจากมี bonus deals ในสินค้าใหม่ด้วย เห็นไหมก็คือจะมีสองอย่าง มีสิ่งนี้นอกเหนือจากสิ่งนี้นะคะ คราวนี้จะเห็นได้ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของคำศัพท์นะคะ ถ้าเกิดเราเคยมีประสบการณ์อ่ามีการผ่านการติวได้เห็นได้อะไรมาบ้างนะคะ เราก็จะพอแบบจำได้ว่า เฮ้ยคำแต่ละคำเนี่ยที่มันแปลว่านอกเหนือจากมันใช้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยเห็นปะนี่คือบุพบทที่แตกต่างกัน เออ เอ๊ะ แล้วเราก็ต้องมานั่งถามตัวเอง จากประสบการณ์ที่เราติวมาผ่านการเรียนรู้มาหรือว่าทำข้อสอบมา in addition ใช้กับตัวไหนนะ ที่แปลว่านอกเหนือจาก อ่ นะ ใช้ to หรือใช้ with เอ่ย ประมาณนี้ คราวนี้ apart ล่ะ apart ไปกับตัวไหน คำตอบก็คือ อันนี้เป็นความรู้เฉพาะนะคะสำหรับคนที่แบบ เฮ้ย ถ้าเราเตรียมตัวมา เคยผ่านหูผ่านตามา apart จะไปกับ from อ่ะจำนะคะ apart from นะคะ ทุกคนจะไม่ได้ไปกับ with นะคะ อ่ะแสดงว่าข้อ C อ่ะไม่ใช่แน่แล้ว แล้วคำว่า beside ล่ะ ตัวนี้ข้อสอบชอบลวงสังหารค่ะ นั่นก็คือ beside ถ้าไม่เติม s มันจะแปลว่าข้างๆ เหมือนพี่นั่งข้างเราอย่างเงี้ย มันจะเป็นคำว่า beside แต่ถ้าเกิดเป็น beside ที่เติม s มันถึงจะแปลว่านอกจากนี้ เห็นไหมคะ การเติม s เพียงตัวเดียวนั้นก็มีความหมายต่อการได้คะแนน ดังนั้นตัวนี้ไม่ใช่ข้างๆนะทุกคน อ่ะ ตัด C กับตัด D ทิ้ง เหลือ in addition to กับ in addition with เราจะเอาตัวไหนดีอ่ะขอความผ่านหูผ่านตามานิดนึง เห็นไหมถ้าเราเตรียมตัวดีๆ เราสามารถตอบข้อนี้ได้นะ ข้อนี้เราตอบข้อที่ A ค่ะ ข้อที่ A นะคะ นั่นก็คือ in addition ไปกับ to นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าในเรื่องของการทำถ้ามันเป็นการเติมประเภทของคำศัพท์ การที่แบบเราเตรียมตัวเนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะคะ กับการได้คะแนนของเราค่ะ เพียงแค่บุพบทนะคะ การเติมแบบเนี่ยเป็นการเติม with เติม to เติม from นะคะ หรือแม้แต่การเติม s นะคะ มีผลทำให้ ได้คะแนนในข้อนี้หรือไม่อ่านะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องของการเตรียมตัวค่ะ